ข้อคิดที่ 46 ตั้งท่า คนส่วนใหญ่นั้นท่าเยอะครับ ถ้าร้อนไปก็บอกว่าลำบาก ถ้าหนาวไปก็บอกว่าขี้เกียจ ถ้ายากไปก็ไม่อยากทำ ถ้าง่ายไปก็สงสัยว่ามันจะ work หรอ ถ้าคนทำเยอะแล้ว ก็บอกสงสัยเรามาช้าไปแล้ว ถ้าคนทำน้อย ก็บอกแสดงว่าไม่มีคนสนใจแน่ๆ ถ้านู่นถ้านั่นถ้านี่เต็มไปหมด ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จนั้นมีเพียงท่าเดียว นั่นคือ ถ้ามันจะทำให้เขาไปสู่ความสำเร็จ โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เขาจะทำ ข้อคิดที่ 47 เรือที่ชื่ออิสรภาพ ความมั่นคงใช่จะมีแต่ข้อดี บ่อยครั้งมันเหมือนสมอเรือที่ถ่วง ไม่ยอมให้เราล่องนาวา ทั้งที่รู้ว่ามีอะไรสวยงามรอคอยอยู่ที่เส้นขอบฟ้า ตรงกันข้าม หลายคนโหยหาอิสรภาพ แต่หารู้ไม่ว่าชีวิตอิสระที่ไม่มีจุดมุ่งหมาย ไม่ต่างอะไรกับการถูกจับไปปล่อยบนเรือกลางทะเล นาทีนั้นคุณไม่รู้จะไปไหนดี จะทำอะไรบนเรือดี เวลาที่เคยอยากมีเยอะๆ กลับกลายเป็นยาเบื่อของชีวิตไปอย่างไม่น่าเชื่อ ในบางขณะคุณปรารถนาจะกลับไปถูกคุมขังบนแผ่นดินใหญ่อย่างเดิมด้วยซ้ำ อิสรภาพจึงอาจไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ต้องการเสียทีเดียว จริงๆ ถ้าพูดให้ชัดเจน เราต้องการอิสระในการที่จะไปยังจุดมุ่งหมายของเราต่างหาก เพราะฉะนั้นโปรดจงระวังอิสรภาพที่ขาดเป้าหมาย จะทำให้คุณกลายเป็นคนขี้เกียจ ข้อคิดที่ 48 ไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ สุขภาพมาทีหลัง วิ่งหาตังต้องมาก่อน สุดท้ายเลยล้มนอน ถอนเงินเก็บ เจ็บหมดตัว มีใครเป็นคนแบบนี้ไหมครับ ผมเองเคยมีชีวิตแบบนี้ และก็ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้ว พอกันทีเมื่อได้มาเห็นใบตรวจสุขภาพประจำปีของตัวเองที่แย่ลงทุกทีทุกที ผมคิดว่าถ้ามนุษย์เกิดมาพร้อมเงิน100 ล้าน กับสุขภาพที่ย่ำแย่ เราคงใส่ใจสุขภาพกันมากกว่านี้ แต่เพราะเราดันเกิดมาพร้อมสุขภาพดี และไม่มีเงิน100 ล้าน เราจึงไขว่คว้าหาเงิน โดยไม่สนสักนิดว่าสุขภาพเป็นเช่นไร พอตอนที่เราอายุมากขึ้น ความรัก ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง หรืออะไรต่อมีอะไรที่เราไขว่คว้าอยากได้กันแทบตาย สุดท้ายก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่าสุขภาพเลย เพราะถ้าไม่แข็งแรงเสียแล้ว อะไรก็ไม่มีประโยชน์ ตายไปก็เอาเหล่านั้นไปไม่ได้สักอย่าง คนหนึ่งใบปริญญาเต็มฝาบ้าน อีกคนหนึ่ง ความรู้บวกลบได้ไม่เกินนิ้วมือตีน สองคนนี้ถ้าพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็ทุกข์เหมือนกัน คนหนึ่งใส่สวม คนหนึ่งในสวมสูทแบรนด์เนมแพงระยับ อีกคนหนึ่งในเสื้อกล้ามขาดวิ่น3ตัวร้อย สองคนนี้ถึงคราวชราก็ผมขาวเหมือนกัน คนหนึ่งยศถาบรรดาศักดิ์บ้างเต็มบ่า อีกคนหนึ่งต่ำต้อยน้อยค่า ไร้ราคา สองคนนี้ถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคไข้ก็ทรมานเหมือนกัน คนหนึ่งในรถสปอร์ตหลายสิบล้าน แอร์เย็นฉ่ำ อีกคนหนึ่งบนรถเมล์เบียดเสียดร้อนเปียกโชก สองคนนี้เมื่อวันสิ้นอายุขัยก็ต้องจากไปเหมือนกัน จึงเมื่อถอดเปลือกแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนอยู่บนทุกข์เดียวกัน ช่วงหลังๆผมจึงตั้งใจมุ่งมั่นหันมาดูแลสุขภาพและออกกำลังกาย หลังจากที่มัวไปบ้าเลือดหาเงินทองลาภยศสรรเสริญอยู่ตั้งนาน ซึ่งแลกมากับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด เอาเวลาว่างมาออกกำลังกาย ดูแลอาหารการกินดีกว่านะครับ ข้อคิดที่ 49 ดื่มแบรนด์กันเถอะครับ หนูดีเป็นเจ้าของคำว่าอัจฉริยะ ป๋าเต็ดเป็นเจ้าของคำว่าอินดี้ โน้ตอุดมเป็นเจ้าของคำว่าเดี่ยวไมโครโฟน แล้วเราเป็นเจ้าของคำว่าอะไร รีบหาคำนั้น เพราะนั่นคือการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงที่จะทำให้คนจดจำ ยุคนี้ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่เราควรจะต้องโดดเด่นที่สุด ถามตัวเองว่าอยากให้โลกจดจำเราในแบบไหน พูดถึงเราและนึกถึงอะไร ผมอยากให้ลองจินตนาการว่าถ้าเพื่อนมีงานจ้างชิ้นหนึ่ง งานนั้นน่าจะเป็นงานเกี่ยวกับอะไร เพื่อนถึงอยากนึกถึงเรา มันอาจจะเป็นงานเขียนหนังสือ งานแปล งานบัญชี งานออกแบบ งานบริหารจัดการ งานแรงงาน หรืออื่นๆ จากนั้นพยายามทำตัวให้อยู่ในท็อป 10 ของสายงานนั้นๆ เช่น ถ้าเป็นงานเขียนหนังสือเมื่อไหร่ เพื่อนต้องนึกถึงเราแน่ๆ ถ้ามีงานจ้างทำบัญชี เพื่อนต้องนึกถึงเราเป็นคนแรกๆเลย นั่นแหละคือแบรนด์ของเรา ใครที่ยังไม่มีอะไรแบบนี้ต้องรีบสร้าง เพราะผลลัพธ์จากการสร้างแบรนด์นั้นคิดเป็นรายได้และประเมินค่าไม่ได้จริงๆ จำไว้นะครับ จงรักแบรนด์ยิ่งชีพ ลองตั้งเป้าให้เราอยู่ใน 10% ของคนที่เก่งที่สุดในอาชีพของเรา คิดถึงมันตลอด และวางแผนการ จากนั้นลงมือทำสิ่งที่จะทำให้ได้ มันมา ผมขอนำเสนอวิธีไปสู่ความมั่งคั่งในแบบของผม 1. สร้างแบรนด์ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง ค่าจ้างต่อชิ้นงานจะสูงขึ้น 2. หางานที่มีค่าลิขสิทธิ์ให้เก็บกินทุกเดือน อาจไม่ถึงกับต้องกินเก็บได้ตลอดชีวิต แต่อย่างน้อยแม้ไม่ทำงานเป็นปี ก็ยังมีเงินเข้าทุกเดือน 3. เก็บเงิน อย่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วนำเงินเก็บนั้นไปลงทุนในทางที่ถนัด เช่น ซื้อคอนโดปล่อยเช่า ซื้อกองทุนรวม ลงทุนในหุ้น และอื่นๆ 4. หาเวลาว่าง ไอเดียจะบรรเจิด คบคนเก่ง โปรเจกต์จะมาเพียบ ใครสนใจก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วมันจะพาให้เราเดินไปบนถนนที่นำไปสู่ความสำเร็จ สู่ความมั่งคั่งอย่างแน่นอน ข้อคิดที่ 50 รูบนพาร์ติชัน ฉากหนึ่งในหนังเก่าเรื่อง Shawshank Redemption เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ตัวเอกติดคุกในความผิดที่ตนเองไม่ได้ก่อ จึงหาทางแหกคุกออกมา ทุกวันเขาค่อยๆขุดกำแพงในห้องขังให้เป็นรูพอที่จะลอดออกมาได้ โดยระหว่างนั้นก็แอบเอาเศษปูนออกมาทิ้ง และเอาภาพโปสเตอร์แผ่นใหญ่ปิดผนังที่ขุดไว้ กันไม่ให้ผู้คุมมาเห็น แล้ววันหนึ่งเขาก็หนีออกมาได้ รายละเอียดอาจคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะดูมานานแล้ว แต่ประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ ถ้าคุณไม่ชอบชีวิตแบบงานประจำที่ทำอยู่ อยากออกมามีชีวิตอิสระในแบบของคุณ มันก็มี2วิธีการ และวิธีจัดการกับเรื่องนี้ 1 คือทน กับ 2 ทำอะไรสักอย่าง แต่ที่แน่ๆ มันต้องไม่ใช่การหุนหันพลันแล่น ลาออกจากงานประจำมาแน่ๆ เพราะการทำแบบนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการทลายกำแพงขังในวันเดียว มันโจ่งแจ้งและใจร้อนเกินไป ถ้าคุณเลือกวิธีที่2 นั่นคือทำอะไรสักอย่าง คุณต้องหางานพิเศษทำก่อนระหว่างทำงานประจำ ค่อยๆทำงานพิเศษไปเรื่อยๆ หาช่องทางไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะขายของในเน็ต ขายของตลาดนัด รับแปลงาน เล่นหุ้น ขายประกัน ทำเครือข่าย หรืออะไรก็ได้ที่เป็นงานสุจริต และไม่กระทบกับงานประจำ จากนั้นทำให้รายได้จากงานพิเศษ งานไม่ประจำนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนชนะงานประจำ และงานไม่ประจำนั้นกลายมาเป็นงานประจำในแบบของคุณได้ในที่สุด เมื่อมั่นใจแน่ใจแล้วจึงค่อยออกมา แน่นอนว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหลายปี แลกกับความเหนื่อยกว่าคนทั่วไปหลายเท่า แต่มันก็คุ้ม ถ้าคุณอยากได้ชีวิตในแบบของคุณ แล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจสุดๆ ในวันที่รูบนกำแพงที่คุณค่อยๆขุด มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเอาตัวเองออกมาจากพาร์ติชันในออฟฟิศที่กั้นคุณเอาไว้ได้ แล้วคุณจะออกมายืนมองฟ้า อ้าแขนรับฝนแห่งอิสรภาพที่แสนจะเย็นชื่นใจ